ทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เสียงอาจจะแปลกไม่ตก วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ หวัดยังไม่หายจาก ตั้งแต่ไอคลิป Improve เลย ยังไม่หายเลยนะฮะหนักกว่าเดิมด้วยเสียง นะ วันนี้ Ultra Toilet Fight Update ก็ มี <coughs> ของ <coughs> ก็มีอัปเดตเป็น Medium Mode นะฮะ จะเป็นโหมดใหม่ก็คือโหมดระดับปานกลาง ซึ่ง จะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะ Flamethrower นี่ตัวนี้ได้ใช้แล้วอยู่ในโหมด Medium แล้วก็โหมด Medium เหมือนมีประมาณ 25-30 wave นั่นแหละ เพราะผมก็เล่นไม่จบเหมือนกันนะขี้เกียจ นี่ บอสของโหมด Medium G Toilet 2.0 นะ ต่อไปก็ ตัวใหม่ อ่ะ มีตัวปรับใหม่นะฮะ เดี๋ยว ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้ เอามาเปิดคลิปเฉย นี่นะครับ ตัวปรับใหม่ก็คือ TV Man TV Man ปรับใหม่ก็คือ สามารถนี่ เป็นปรับจอได้นะ อยู่ตรงซ้ายล่าง ซ้ายล่างจอ นี่ ตรงข้างซ้ายล่างนะ ตรงแบบข้างๆตรง point อ่ะ กดเข้าไปแล้วก็พิมพ์หน้าได้ นะฮะ นี่ ใช้เป็นหน้าได้ก็นี่อ่ะ ชึบ ก็จะเป็น TV Man ทุกตัวเลยนะฮะ ตั้งแต่TV Man ธรรมดาถึง large เลยนะ ต่อไปก็ ไปรีวิวตัวใหม่ ตัวใหม่ก็จะเป็นพวกเพื่อนของเม็กเพื่อนของ พี่โตะนั่นเองนะ นี่เสียงดังอยู่นะ คอกูเนี่ย พังไปแล้ว นะก็ตัวนี้ก็ แทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะ นอกจากว่าไอ้ปืนนี่ anti parasite เนี่ย อันนี้มีประโยชน์อยู่ เพราะว่าถ้าเพื่อน <coughs> ที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ย เราสามารถเอา อันนี้ไปช่วยได้นะ สมมติแบบติดเชื้อมาใช่ไหมเราก็ยิงเลย มันก็จะหายนะ แต่ต้องยิงให้โดนนะ ต้องยิงให้โดนตัว parasite แล้วก็ระดับถ้าเป็นเพื่อนเล่นตัวระดับ large ก็อาจจะยิงโดนยากหน่อยนะฮะ แล้วก็มีพวกปืนเนี้ย แล้วก็ stun gun นี่ก็โอเคอยู่ มันก็ stun ได้ เฉยๆแทบไม่ประโยชน์เลย นะไม่ได้ต่างจากแบบพวก Cameraman อัปเกรดอะนั่นแหละนะ ก็สำหรับตัวนี้ก็มีแค่นี้เลยนะแล้วก็มีอะไรเนี่ยกดตีธรรมดาไม่ได้ด้วยนะ M1 ไม่ใช้ไม่ได้ ตัว E ตืบนะฮะ ก็วิ่ง กดทับตินได้ไหมวะ มันจะไม่ได้นะ โอเค ตัวใหม่อีกตัวหนึ่ง ส่วนตัวใหม่อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือนี่เลย ตัวนี้ spoil มาก่อนอัปเดตนะฮะ มีคนมาถามว่าอะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะฮะ ผมก็เลยบอกเขาไปว่าเห็น spoil มาว่ามีจะเหมือนอัปเดตน่าจะมีอันนี้ Camera Woman มันก็มีจริงๆนะ มีร่างอัปเกรดด้วยนะ Camera Woman ดีมาก ร่างอัปเกรดดีเลยนะ แต่ร่างธรรมดาไม่แน่ใจนะ เพราะผมก็ลองเล่นแล้วนะ ซื้อมาปุ๊บอัปเกรดใช้ร่างอัปเกรดนั่นแหละ ไม่ใช้ร่างปกติด้วย โคตรตึง แล้วก็ skill มี skill เดียวนะ ไม่สามารถปล่อยได้นะ ก็คือต้องยิงให้หมด max แรงอยู่ โอ้นัดเดียวจอด จอดหมดเลย ลองลาดสิ ลาดอยู่ไหนวะ big นี่ big toilet ไหนวะอันนี้ โอ้หนึ่งนัดไม่ตายสองนัดไม่ตายสามนัด ต้องสามนัดนะฮะ พวกตัวแกน ต่อไปก็จะเป็นตัว <coughs> โอเคเอ็นดิ เจเอ็นอยู่ไหนวะก็ spawn แล้วนะ นี่ไงเจอแล้ว เอาหมดแม็ก ก็ต่อยธรรมดาได้ประมาณนี้ ถ้าเดินก็แตกต่างอยู่ แล้วก็มาฮะทำไมมันเลือดลดวะ เอาใหม่ทำไมมันเลือดลดอ่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้านัดเลยนะโอ้ก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะฮะ คือสามารถ one shot พวกตัวเล็กๆได้นั่นเอง พาราไซต์ไหนวะ <coughs> ไงนี่เรียบร้อยดับ ก็ one shot ได้ ต่อไปร่างอัปเกรด มาร่างอัปเกรดใช้ 900 point นะฮะ ส่วนตัว Camera Woman ใช้เท่าไหร่วะจำไม่ได้นะ ก็ปืนตรงแขนเนี่ย ที่มันเป็นอันนี้ของร่างหนึ่งนะนี่ ปรับ damage ด้วยนะ แรงขึ้นอยู่ แล้วก็มีสอง skill นะ เปลี่ยนท่าเดิน ท่ากระโดดเหมือนเดิม ท่าวิ่งเหมือนเดิม โอเค แล้วก็ปืนข้างหลังจะเปลี่ยนเป็นปืนใน ปืนพลาสมากันฮะ ก็ไม่รู้ว่าคนทำมันลืมหรือเปล่า ไม่มี jetpack เลยนะ jetpack ไม่มีนะ อันนี้หลังอัปเกรดแล้วนะ เนี่ย <coughs> คอกูก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เสียงเปลี่ยนตลอดเลย นั่นแหละนะ ก็ถ้าเสียงเปลี่ยนก็ไม่ต้องคิดอะไรนะ เป็นหวัด ไม่ใช่ auto-tune นะ ไม่ได้ใช้ auto-tune <coughs> โอเค ต่อไป มา Big Toilet E ตัว E จะเป็นปืนตรงแขนนะฮะ มา ปรับ damage จริงๆนะ เนี่ย ยิงสองนัดตายนะฮะ จากตัวก่อนหน้านี้ร่างหนึ่ง เป็นสามนัดนะ ปืนเดียวกันด้วย เออ อาจจะเป็นเพราะมันยิงสองปืนนะฮะ โอ้ย เสียงกู โอ้ ไปหมดแหละ ช่างแม่ง จะทำคลิปเว้ย มันอยู่ไหนเนี่ย มันบั๊กวะหรือว่าไงวะ ฮะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย จากห้านัดกลายเป็นสามนัด แสดงว่ามันยิงเดียวสองปืนเว้ย มันก็เลยแรงขึ้นเว้ย มันไม่ได้ปรับ damage หรอก <coughs> โอเค แล้วก็ปืนพลาสมา อันนี้โค rocket launcher ลองดูดิ จะไม่ใช้ปืนอะไรช่วยเลยนะ ดูมันจะ skill เดียวไหม skill เดียว one shot ได้ไหมนะ ลองดูดิ ปิ้ว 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 เฮ้ย one shot ว่ะ ไหนลองปืนธรรมดาดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หมดแม็กนะ แปดนัด มึงอย่าเพิ่งเชิญกูดิ กูรีวิวอยู่นะฮะ ก็มีแค่นี้จริงๆนะ ไม่มีอะไรเพิ่มแล้ว ต่อไปตัวใหม่ ตัวใหม่นะฮะ อันนี้เป็น 1,100 point เลยนะ นี่ Dark Speaker มี jetpack ตั้งแต่เริ่มนะฮะ อัปเกรดไม่ได้นะ แล้วก็ jetpack น้ำมันมี 1,000 นะ ตัวนี้ถือว่าโอเค จิ้มได้ ถ้าเดินก็ชิวๆนะ จิ้มจิ้มจิ้มนะฮะ นี่ skill E ก็จะเป็นลำโพง แล้วก็ skill F ใช่ skill F นี่ skill F นี่ คือต้องบอกก่อนนะฮะว่า เกมเนี้ยเขาบอกว่าได้ inspiration หรือว่าแรงบันดาลใจมาจาก เอ้ยอะไรนะ แป๊บหนึ่งนะPocket Battlefront Reboot นะฮะ <coughs> ซึ่ง skill นี้ก็แทบจะถอดแบบมาเลยนะ นี่ เนี่ย เอฟเฟกก็คล้ายๆนะ เอฟเฟกตอนฟันอ่ะ อาจจะคุ้นๆอยู่ แต่ตอนฟันรอบสุดท้ายอ่ะ ใช่เลยนะ ก็ตัวนี้เป็นตัวถ่วงเวลาได้อยู่ สมมติแบบอยากจะกวนตีนเพื่อนอย่างเงี้ย เพื่อนกำลังเดินมากด skill E เพื่อนต้องเดินไปตีใหม่นะฮะ กวนตีนเพื่อน เพื่อนอะไรก็ไม่รู้ใน skill E เนี่ยแทบจะไม่มีประโยชน์เลยนะ ผลักตัว Giant ได้ประมาณ1เซนนะฮะ คือแบบเหมือนแบบ GM เหมือนแบบเฮ้ยอย่างน้อยกูก็ผลักได้นะประมาณเนี้ยนะฮะ damage แม่งก็ไม่แรงเลยนะ skill นี้ดีนะ <coughs> skill หนึ่งแรงอยู่นะ เออเกือบ Quad Rocket Launcher ตัวเนี้ยตัวดีเลยนะ ต้องเอาไว้ใช้ test damage มันไม่มีให้ปรับแบบอมตะนะคือจะตายอย่างนี้แหละ อันนี้โหมดอ๋อกูว่าทำไมไม่อยู่อันนี้เป็นโหมด sandbox นะฮะบูเกือบครึ่งหลอดเลยนะ เออเออนี่นะฮะ เกือบครึ่งหลอดอยู่ แรงอยู่นะ เนี่ยโซโล่พวก quad ได้เลย easy แล้วก็มีแค่นี้ใช่ไหมวะ มีแค่นี้เลยนะ ตัวใหม่ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ต่อไป ตัวนี้ไฮไลท์มาแล้ว นี่ โคตรตึงเลยตัวเนี้ย ของแท้นะฮะ ไม่ค่อยจะได้ใช้เลยนะในโหมดธรรมดานะ เพราะว่ากว่าจะไปถึงก็ขี้เกียจเล่นนะ นี่โหดอยู่ โมเดลเหมือนจะ bug ๆหน่อยนะ ตัวมันจมลงไปขาอย่างเงี้ย ตัวอื่นจะตัวจะต่อกับตรงขาพอดีเป๊ะใช่ไหม แต่ไอเนี่ย แต่ท่านทีวีอ่ะ ชึบ อ่ะ ขา ตัวมันชึบลงมา นิดหน่อยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย ขามันซ้อนกับตัวเว้ย เนี่ยเห็นไหมขามันแบบขึ้นมาครึ่งตัวแล้วอะนะฮะ ก็โมเดลอาจจะ bug ๆหน่อยนะ มาดู skill กัน skill เฮ้ย warp เลยเหรอ มาถึง warp ก่อนเลย มีท่า warp ด้วย ใช่อยู่นะ โอเค โอเค ก็ถือว่าโอเคอะนะ อย่างน้อยก็มีท่าวาร์ป ต่อไปสกิล T สกิล T คือ วะ ท่าที่ใช้กับ Titan Speaker Man ใน EP 45 พุ่งเข้าไปนะฮะ เสียดายไม่มี no cooldown นะ ก็ Titan TV ก็ใช้ นี่ นี่ พิมพ์ได้เหมือนเดิมนะ ทำได้เหมือนเดิม เหมือนกับทุกตัวเลยนะ เหมือนกับเป็ด <coughs> ลัดทีวีก็ทำได้นะ <coughs> โอ้ย นะ ต่อไปสกิล F นี่ ถ้าโดนลำแสงนะ นี่ จอก็จะแดงๆอย่างนี้เลยนะ แล้วก็สกิล E ด้วยพื้น นี่ ไททันทุกตัวต้องมีนะ กระโดดได้เฉย แล้วก็สกิล Q นี่สกิลนี้โคตรของโคตรแรงเลยนะ แต่แรงไม่เท่าสกิลทีวี แสงเลเซอร์ ทีวีเลเซอร์ อะไรวะ ช่างแม่ง นั่นแหละนะ เดสกรีนนะ เออ ก็ถ้าอยากรู้ว่าดาเมจของสกิล Q มันเท่าไหร่ก็นี่นะ แป๊บหนึ่ง เดินไม่ถึงกัน นี่ แต่ต้องใช้ใกล้ๆหน่อยนะ นี่ นี่ อย่างแรง แล้วก็ตีไปทีนึงตายเลย โอเค แรงอยู่นะ ตัวนี้ ตัวนี้ถือว่าเป็นตัวแบบแบกจัดๆเลยนะ ถ้าเพื่อนมีนะ จะแบกในด่าน easy ได้นะ ส่วนด่าน medium ก็ไม่แน่ใจนะ เพราะผมก็ไม่ได้เล่นเลย เพื่อนแย่งนะ ก็ เฮ้ย ฮะ ฮะ เดี๋ยว ฮะ มีกรงเล็บสองอัน แต่ไม่มีสกิล ฮะ อันนี้น่าจะงานลวกนิดนึงนะฮะ ก็เจ้าของแมปอาจจะรีบนะ อัปเดตคริสต์มาสก็น่าจะมีคนไปแจ้งนะฮะ แล้วก็แบบเขาก็น่าจะนี้นะ อ้อ แล้วก็อัปเดตคริสต์มาสวันที่ 30 เดือนนี้นะฮะ ใช่ไหมวะ นั่นแหละ เออ วันที่ 30 October ใช่ไหม โอ้โห จำไม่ได้นะ นั่นแหละนะ ก็วันที่ 30 เขาจะอัปเดตอีกทีนึงนะ ถ้าไม่อัปเดตก็น่าจะไม่สนิทบิตหมด ไม่สลดบิตอีกนั่นแหละนะ แบบนี้ไม่ได้อัปเดตนานมากเลยนะ แล้วก็คลิปต่อไปก็น่าจะเป็นพวก Triple Box Siege Defense นะฮะ ขอฟาร์มตังก่อนนะ เพราะมีตัวใหม่เพิ่ม หรือกูไม่รีวิวเลยดีกว่า เพราะมันมีช่องรีวิวไปเยอะแล้ว นั่นแหละนะ ก็สกิลตัวนี้ก็จะตีตัวเล็กๆได้ใช่ไหมวะ เนี่ย พวกตัวเนี้ย พวกตัวแบบนี้สกิล Q จะตีได้ โอ้ย นี่ ตีโดนอยู่เฮลิอะเฮลิ toilet อะ เฮลิ ทำไม โอ้ย มันทำไมมันใช้โดนยากจังวะ โอเค เอาเป็นว่าใช้ไม่ได้นะ มันตัวใหญ่เกินนะ ก็อาจจะต้องเป็นพวกตัว Giant นะฮะ Giant หรือ Big เนี่ยแหละ พวกตัวแบบนี้แหละขึ้นไปนะฮะ มันถึงจะ จิ้มโดน อันนี้เป็น Giant นี่ไงโดน Giant โดน แล้วก็ Big ถ้า Big โดนก็อันนี้ เอา แล้วฮะ ไอ้เพื่อนมันใช้โดรนตัวนี้ได้ไงวะ เดี๋ยวนะ Buzzsaw Turret ตัวที่โคตรของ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 โคตรน่ารำคาญ <coughs> วะ ฮะ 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 เชี่ยร้อยวันพันปีกูไม่เคยเจอ ฮะ เอาเป็นว่าบั๊กตึงๆ โอเค รอ อ่ะ ได้แล้ว โอเค cutscene เพื่ออะไร นี่ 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 มาแล้ว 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 เนี่ย มันโดนด้วย ตายไหม ตายไหม ตายด้วย อุ้ย ถือว่าโอเคเลยนะ เพราะมันสามารถเคลียร์พวก ตัวน่ารำคาญได้เยอะเลย ก็มันเป็นตัวแบบ เนี่ย อะ ไอตัวเมื่อกี้ เฮ้ย เสียงกูกลับปกติแล้ว ก็ตัวเมื่อกี้แหละนะฮะ เป็นตัวน่ารำคาญแบบโคตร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 เลย โอ้ย ใหม่มันก็จะหลุดให้ได้เลย แป๊บ โอเค นะ ก็มันแบบ จัดการยาก คือ ไง คือมันน่ารำคาญอะ แบบ โคตรของโคตรน่ารำคาญเลย คือมันตีมันพุ่งแบบพุ่งรัวๆเลยเว้ย ถ้าไม่ใช่ Titan Speaker มันจะยุ่งยากมากนะฮะ ไม่ Titan TV ก็ Titan Speaker นะสองตัวนี้ใช้ได้ สามารถเคลียร์ตัวนั้นได้นะ ก็ นอกนั้นก็ Titan Cam อะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยจะได้ ลองแล้วนะ มันไม่ค่อยจะโดนอะ คือแบบ หายากมากเลยนะฮะที่มันจะตีโดนนะ เพราะแบบ Titan Cam มันบินไม่ได้ ไม่มี skill ไกล มีแต่ skill ใกล้ จับปลาเหมือนจะจับปลาได้อยู่นะ จับแล้วก็ปลาพ่นไฟก็น่าจะได้นะ แต่ระยะอาจจะไม่ไกลพอ แล้วก็ Titan Cam อ่ะ เดินช้าสัสๆเลย เดินช้าเท่าเนี่ยเหมือนกันเลยนะ เผลอๆ Titan TV เดินเดินไวกว่าด้วย นะ มันแบบมันเดินช้าเว้ยแล้วถ้าใครใช้ Titan Cam นะ จะมีปัญหาแบบพวกตัว Buzzsaw นะ ถ้าจะใช้ Titan Cam แนะนำให้ไปเล่นโหมด easy นะ แล้วก็ถ้าจะใช้ medium ถ้าจะเล่น medium ก็ Titan Speaker แนะนำนะ แต่อาจจะบางๆนิดนึงนะ Titan Speaker มันบางมากเลยนะ Titan Speaker นะฮะ แต่ว่ามันมี skill ยิงก็ OP อยู่ skill ยิงมันโกง นะ Titan Cam มันแบบ โกงกว่าอยู่นะ ถ้าเป็นตัวแบบ ตัวใกล้ๆอ่ะ ตัวที่มัน เป็น melee เหมือนกันอ่ะต้องตีใกล้ๆอ่ะ หรือว่าพวก G-Man อ่ะ G-Man นี่ Titan Speaker สู้ยากอยู่นะ ถ้าแบบเพิ่งซื้อมาใหม่ๆเลยอะเพิ่งซื้อ Titan Speaker มาใหม่ๆอ่ะ G-Man อาจจะแบบสู้ไม่ไหวเลยนะ เราอาจจะสู้ G-Man ไม่ไหวก็ได้นะถ้าเพิ่งซื้ออ่ะ Titan Cam อ่ะ Titan Cam ก็พ่นไฟรัวๆ แล้วก็กดกันพ่นไฟกดกันไปเรื่อยๆ ต่อยต่อยต่อยอย่างนี้เลย ก็อาจจะมีร่างบาดเจ็บเล็กน้อยนะคะ แต่ร่างบาดเจ็บเวอร์ชันนี้ก็ไม่เหมือน Ultra Toilet Fight ละ แบบแรกก็ถ้า Titan Cam แขนกุดนะฮะ ก็จะพ่นไฟไม่ได้ ไม่รู้เกี่ยวอะไร อาจจะเป็นเพราะแบบแกนกลางได้รับความเสียหาย แต่ เวอร์ชันเนี้ย แขนกุด มีอย่างเดียวก็คือ skill จับปลา นั่นแหละ skill นั้นใช้ไม่ได้ เพราะแขนที่มันต้องใช้จับอ่ะ มันกุด นั่นแหละ ก็ เกะกะจอมากเลย แล้วก็ในทีวีนะฮะ ไม่มีร่าง injure เออ โคตรดี เอ๊ะ โคตรงงเลยนะครับ คือตอนนั้นอะแบบ อ่ะผมไปทดลองมา อันนี้คือหลอดเลือด โอ้โห โคตรตรงเลยกูเดี๋ยวนะ อันนี้คือหลอดเลือดใช่ไหม หลอดเลือด เลือดแม่งแบบขีดอย่างเงี้ย จะแบบจะดับอยู่แล้วอะ แม่งยังไม่ได้แม่งยังไม่มีร่างอินเจอมาให้เห็นเลยเว้ย คือมันแบบแทบจะไม่มีอะ อ่ะ อย่างเงี้ย ขีดแบบบางจัดๆ คือเลือดมันจะหายไปอยู่แล้วอะ ก็ไม่มีนะคะ ถ้าตายก็ตายอย่างนี้เลย นี่เลย แค่นั้นเลยนะ เอ๊ะฮะ อะไรอะ อะไรวะ ฮะ อันนี้น่าจะต้องเป็น Content Creator นะฮะ เราไปคุยกับเจ้าของแมปเอาเอง Betray คืออะไรวะ แค่1 point ชาติหน้ากูน่าจะไม่ได้ เพราะผมไม่เก่งอังกฤษนะ ก็ ใครชอบกดไลค์กดติดตามด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย ไปละ เดี๋ยวไปตัดก่อนนะ